สวัสดีครับผม วันนี้เรามาจวดๆกันสักหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาก้อยขมกันนะครับ เป็นก้อยเนื้อนะครับ ก้อยเนื้อเพี้ยหัวดีครับผม ก่อนอื่นเราเอาดีไปต้มกันก่อนนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ก่อนจะต้มแล้วก็มากรองเอาเศษ สวะอะไรต่างๆออกก่อนนะครับ บางทีก็ไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ เพี้ยนะครับ กรองเสร็จเราเอาไปต้มกันครับผม ไส้เพี้ยแล้วก็เอามาต้มครับ แล้วก็ดูแล้วก็ เครื่องในก็ไม่สดเท่าไหร่นะครับ เครื่องในไม่สดแล้วก็เอามาต้มกันครับ เนื้อเราก็เอามาซอยนะครับ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆก่อนจะสับ จะได้สับง่ายๆครับ เนื้อเราก็มาสับให้ละเอียดเลยครับผม สับใส่เลือดเข้าไปครับ จะได้ชูโรงให้อร่อยครับ ให้สีสันสวยงามครับผม ให้สีแดงจัดจ้านน่าทานกันครับ เครื่องในที่เราต้มเมื่อกี้ก็มาซอยครับ ซอยพอดีพอดีนี่แหละครับ มีตับ มีคะน้าผ้าขี้ริ้วครับ แล้วก็มีไส้เพี้ยที่เราต้มเมื่อกี้ครับ ซอยใส่กับเนื้อที่เราสับเมื่อกี้เลยครับผม ก้อยขมของผมนะครับ ผมจะเน้นเครื่องในหน่อยนะครับ เพราะผมชอบเครื่องในครับ บางครั้งนะครับ เครื่องในกับเนื้อเนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยครับผม มันให้ความอร่อยดีครับ คะน้าชิ้นหนาๆ บอกเลยอร่อยครับ นึบนึบ หอมแดงซอย ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชี ใบมะกรูดครับ ซอยใส่ก้อยลงไปครับ หอมๆเลยครับผม ใบมะกรูดซอยให้เป็นฝอยเลยนะครับ ซอยเล็กๆครับ ตัวนี้เป็นตัวชูโรงทำให้ก้อยเราหอมมากๆนะครับ ทำให้น่าทานเลยครับผม เรามาปรุงรสกันครับ พริกป่น ชูรส ข้าวคั่ว แล้วก็เพี้ยหัวดีนะครับ น้ำปลานะครับ เพี้ยหัวดีน้ำปลาเราใส่เข้าไปด้วยกันแล้วครับ แล้วก็คลุกเคล้านะ โคเลโคเลนะครับ ให้เข้ากันครับ ชิมรสนะครับ เอาตามชอบนะครับ ไม่ชอบขมเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพี้ยหัวดีครับ ชอบเผ็ดชอบเค็มอะไรก็ว่ากันไปครับ ทำกับข้าวครับ ตามที่เราชอบนะครับ แต่สูตรนี้ของผมจะเน้นขมเลยครับ ขมจัดๆนิดนึงครับ อร่อยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ก้อยเนื้อขมครับ ตักใส่จานรับประทานได้ครับ ผักกับนะครับ เป็นผักสดชอบผักชนิดไหนเราก็กลับได้ครับ ท็อปปิ้งด้วยไส้เพี้ยนะครับ ซอยซอยซอยนะครับ โปะหน้าเข้าไปครับ พริกขี้หนู กระเทียมนะครับ เป็นอันเสร็จพร้อมรับประทานได้ครับผม ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ